มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยุ้ยญาติเยอะเคลื่อนไหวแล้วฝากถึงโน๊ตอุดม กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมโซเชียลนะคะสำหรับเดี่ยว สิบสาม สแตนด์อัพคอมเมดี้สุดลือเรื่องของโน๊ตอุดมแต้พานิชนะคะ ออกฉายให้ชมทาง Netflix โดยการแสดงของโน๊ตอุดมมีการพูดถึงในหลายประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมไทย แต่ที่กำลังร้อนแรงและก็ดราม่าสุดๆ ตอนนี้ต้องยกให้กับประเด็นการเมืองที่โน้ตพาดพิง จนทำเอาหลายคนพูดและส่งผลให้แฮชแท็กเดี่ยว สิบสาม แฮชแท็กโน๊ตอุดม พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ และล่าสุดนะคะ นักร้องชื่อดังยุ้ยญาติเยอะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ว่า เพิ่งจะดูพี่โน้ตจบคือ ยี่สิบสามสิบ ปี ที่ติดตามงานของพี่มาตลอดทุกงาน ทุกงานจริงๆ กราบใจพี่โน้ตจากใจ โอ้ย แม่ของยุ้ยหัวเราะแบบไม่ค่อยได้ยินมานาน แปด ปีแล้วค่ะ พี่มาทีเดียวต่ออายุคนไทยได้ทั้งประเทศ อย่างยั่งยืน ว่าที่รู้สึกที่คิดคือมันปกติไม่ใช่อคติ คนอื่นๆที่ไม่เหมือนกัน ช่างมันไปเลยค่ะ แฮชแท็ก มีอิทธิพลทางความคิดมาตลอด ยุ้ยญาติเยอะเคลื่อนไหวฝากถึงโน๊ตอุดมนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ